สวัสดีค่ะเพื่อนๆนิชาภาค่ะนิชาภา Forever นะคะวันนี้เราก็เจอกันอีกเช่นเคยนะคะนิชาภาก็มีเรื่องราวดีๆนะคะมานำเสนอนะคะมาแชร์ประสบการณ์กับเพื่อนๆเช่นเคยนะคะวันนี้นะคะเราอยู่ที่ห้องครัวนะคะของ พี่อามินานะคะสายงาน Forever ของนิชาภาที่เบลเยียมนะคะครัวสวยๆแบบนี้คุณต้องการถนอมไว้ให้อยู่คงนานไหมคะและคราบสิ่งสกปรกต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นคราบไขมันเนาะหรือว่ากลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นะคะวันนี้เลยเรามีตัวนี้นะคะมาแนะนำนะคะตัวนี้นิชาภาเคยได้พูดไว้เมื่อเทปที่แล้วนะคะลองไปตามดูเนาะแต่วันนี้เราจะมาสาธิตนะคะแล้วก็ทำความสะอาดในครัวของเรานะคะตรงนี้ก็คือน้ำยาอเนกประสงค์นะคะ Forever Aloe MPD นะคะตัวนี้ก็เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะแล้วก็ส่วนผสมสำคัญก็คือว่านหางจระเข้นั่นเองนะคะเอาเรามาดูวิธีกันนะคะว่าขวดนี้ขวดเดียวนะคะตัวนี้นะประมาณ ขวดใหญ่เลยทีเดียวนะคะก็เรานะคะใช้ผสมไม่เยอะเนาะใช้วันนี้จะแนะนำให้ดูเพราะว่าครั้งที่แล้วยังไม่ได้แนะนำวิธีการใช้สักเท่าไหร่นะคะในขวดนี้นะคะใช้ได้นานเลยคุณเทลงไปที่ฝาสีเขียวๆนี้เนาะนี่ให้เต็มเลยนะคะแล้วก็เอาผสมลงไปในขวดว่างเปล่านะคะตรงนี้เราก็จะใช้ผสมกับน้ำนะคะ นะคะมันจะเป็นหัวเข้มข้นเลย หลังจากที่เราทำความสะอาดแล้วนะคะตรงนี้น้ำยาที่เราผสมนะคะสามารถรดน้ำต้นไม้ได้เลยนะคะ เพราะว่าปลอดสารพิษเลย อย่างนี้ไงนี่ค่ะเราก็ผสมในน้ำนะคะ จะเป็นน้ำยาออกสีฟ้าๆเนาะสวยงามเลยทีเดียวกลิ่นก็หอมด้วยนะคะตัวนี้นะคะอย่างที่บอกว่าเป็นสารสกัดธรรมชาติเนาะ เน้นหลักๆก็คือว่าผลิตจากว่านหางจระเข้แล้วก็มีส่วนผสมอื่นๆนะคะส่วนที่เหลือของน้ำยาถ้าคุณผสมในน้ำนะคะคุณสามารถที่จะไปรดน้ำต้นไม้ได้นะคะไม่เป็นอันตรายนะคะ ตรงนี้เราก็1ขวดเนี่ยสามารถใช้ได้นานเห็นไหมเราผสมแค่นี้นะคะเราก็แค่ฉีดนะคะสเปรย์นะคะในส่วนที่เราต้องการทำความสะอาดนะคะคราบไขมันต่างๆเนาะหรือว่าคราบที่ติดฝังแน่นนะคะก็จะหลุดออกไปพร้อมทั้งเขาจะฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้เป็นอย่างดีนะคะตัวนี้แล้วคราบสนิมนะคะต่างๆนะครัวคุณคุณสามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะครั้งที่แล้วนิชาภาเอาไปในเรื่องของซักผ้านะคะขจัดคราบ ลิปสติกนะคะหรือว่าคราบปากกาคราบไวน์หรือว่าหมากฝรั่งหรือต่างๆนะคะตัวนี้คุณสามารถที่จะเอาไปซักผ้าได้ด้วยเนาะพร้อมทั้งถูบ้านนะคะแล้วก็ล้างรถก็ได้นะมันเป็นน้ำยาเนี่ยประสงค์สามารถทำได้หมดเลยขัดห้องน้ำก็ได้นะคะทำความสะอาดได้ทั่วเลยนะคะมีขวดนี้ขวดเดียวนะคุณสามารถใช้ในประสงค์เลยนะคะฝากไว้นะคะที่น้ำยา MPD นะคะตรงนี้สำหรับคุณแม่บ้านนะคะที่ห่วงใยใส่ใจสุขภาพของคนในบ้านพร้อมทั้ง อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครัวสวยๆตรงนี้นะคะ เราก็ควรที่จะถนอมเขาไว้นะคะ เพื่อให้อยู่กับเราคงนานนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นิชาภาก็ฝากไว้นะคะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่านได้เลยนะคะ หรือว่าท่านใดนะคะที่รักใคร่นะคะ นิชาภาต้องการสนับสนุนนะคะ กิจกรรมก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ